โอเคครับ ตอนนี้มาถึงนี่แล้วครับ น่าจะเนี่ย ที่ไปต่อคิวเข้าไป
แล้วที่เราเห็นส่วนนี้นะครับก็คือการต่อแถวซื้อตั๋วคือเพื่อที่จะไปเล่น Jungle Coaster นะครับ แต่ว่าเราไม่ได้ขึ้นไปนะครับ แล้วก็เลยเดินลงมาดูที่ ส่วนตรงนี้นะเขาทำไว้ให้ดีมากนะครับนะเป็นที่ที่เอาไว้แบบ ให้คนมาถ่ายรูปได้ถ่ายวิดีโอได้สำหรับคนที่
นี่ไงมันก็จะลงเนี่ย
มีญาติหรือลูกหลาน
แล้วก็ไม่ให้ลงตรงนี้
นั้นเข้าเล่นเครื่องเล่นนะครับ
โอ้วิวสวยด้วย มีคนกลัวแล้วหนึ่ง
แบบบังคับแบบ
เนี่ย นี่ไง
เล่นก็เล่นจบนะ
โอ้เราก็มีอันนี้ด้วยเนี่ย ไฟลาย
โอ้ย
ไม่น่ากลัวหรอก มันมีเบรกด้วยตรงมือ เนี่ยทำให้ช้าได้เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยก็ทำให้ช้าเห็นตรงมือเห็นไหมเนี่ยก็ทำให้ช้าได้เห็นไหม เนี่ยก็ทำให้มันช้าได้ตรงมือโยกเอา
ไม่เล่น
ไปกับเขาเดี๋ยวเขาบังคับให้
ตัวเขาไม่เล่น
มันช้า
บอกว่าไม่เล่นก็คือไม่เล่นเนาะทำไมมาบังคับ
อันนี้เขาไม่เบรกเลยเนี่ยเห็นไหม
ไม่เอาหรอก
มันเบรกให้มันช้าได้นี่นี่อันนี้ไปเลยนี่ไปแล้ว
เท่จัดอะ ไม่ไหวหรอก
เดี๋ยวเขาเล่นอันนี้ก่อนก็ได้เนี่ย
ตัวต้องซื้อตั๋วก่อนนะตัวก็ไปซื้อสักทีสิ
เออ เนี่ยเล่นอันนี้ก่อน เดี๋ยวตัวมายืนถ่ายตรงนี้ได้ นี่ครับ ดูป้ายนะครับจุดจำหน่ายตั๋วนะครับโอ้โหคิวก็จะยาวหน่อย คนก็ค่อนข้างเยอะครับผม <laughs> เออ อันนี้คือเหมือนปั่นไปปั่นมา <laughs> มาแล้ว
เก่งมากเลย
มาแล้ว
ไม่กลัวความสูงเลยอ่ะ
เด็กน้อยเล่นไม่กลัวเลยไม่มีแหกปากเลย นภาพรนั่งดูเฉยแหกปากอยู่
ไม่เอาอ่ะกลัว
<laughs> มาแล้วเนี่ย
ไม่ไหวมั้ง
นี่ครับเราก็จะมีทีมแต่งตัวให้เรียบร้อยครับใส่ชุดเรียบร้อยแล้ว เตรียมออกไปลุยครับผม ครับผม <laughs>
来这个来来来
อยู่จนพูดได้เลยนะพี่นะ
อะไรนะพี่
พูดคล่องเลยนะ
พูดไม่เป็นเลยพี่
โอ้
รักจำนะพี่ ขอโทษนะพี่นะ
ครับผม
เอพี่ พี่สุดรอมาฝั่งนี้มาจากไหนครับ
หัวหินครับ
หัวหินเนาะประจวบคีรีขันธ์
ครับ ครับผม
มันชุดทำไมมันไม่กระชับเลยพี่ของพี่นะ
โอ้โหแน่นอยู่นะ
นั่นรัดไข่ไหมอะ
รัดอยู่ครับ
โอเครัดไข่แล้วโอเคไปเลยพี่จับนี้เลย
จับนี่นะ
นั่งไปเลยพี่นั่งไปเลยนะ
โอเค
ข้างหน้ายกเท้าด้วยนะ
โอเคจ้ายืนเลยจ้าพี่จ๋า อันนี้เดี๋ยวมันจะลงยากหน่อยนะเดี๋ยวพี่ไต่บันไดลงตรงนี้มันจะเป็นบันไดหนีไฟพี่
โอเค ทางที่ไปมันก็จะประมาณนี้ครับวัยรุ่น เราก็ต้องมารอเป็นจุดเป็นจุดนะครับก่อนที่จะไปเส้นทางที่จะไป
รอครับแป๊บนึง
ครับผม
เอาตรงนี้พาเดียวมาหาผมหน่อยพี่
ครับ
แป๊บนึง พี่จับเลยครับตรงนี้นั่งไปเลยครับผมนั่งกับพื้นเลย
แบบนี้
โอเคปล่อยเท้าลงไปข้างล่างเลยครับผม โอเคข้างหน้ายกเท้าด้วยนะพี่นะ
ครับผม
เฮ้ยเฮ้ยย่อโอเคอันนี้ไต่บันไดเหมือนเดิมนะครับอันนี้จะบันไดน่ากลัวหน่อยพี่
ครับผม
โอเคตามผมมาเลย
โอเคครับบันไดดีค่อนข้างน่าหวาดเสียวเดี๋ยวผมปิดกล้องก่อน ที่มาด้วยกันนะครับ <laughs> เขาเป็นชาวจีนซะเยอะนะครับ นี่มาอีกหนึ่งคนละ ทีมเดียวกัน คือเวลามาครับถ้ามีกวนมาจะสนุกครับ อย่างผมมากับแฟนแฟนไม่เล่นนะครับก็เลยต้องมากวนกับคนจีนนะครับประมาณ 4-5 คน อันนี้คือคนที่มายืนรอนะครับ นี่พี่ที่เป็นคนปล่อยตัวนะครับ
อธิบายสั้นๆเข้าใจง่ายนะครับนะแต่ละจุดก็จะมีคนปล่อยแล้วก็คนรับนะครับซึ่งเป็นทีมงานนะครับ
นี่ทางที่จะไปต่อนะครับ
好，我知道了，我是教练，我知道了，我看到了。对，我要过去了。左前面，左前面，帅哥抬脚。
ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไร
มาม่า มาม่า มาม่าต้มยำกุ้ง ไปเลยมาม่าใจเหรอ มาม่าไทยเจียว เฮ้ย มาม่าเมื่อไหร่จะมาม่าหมดเนี่ย มาม่าทั้งวันเลยวันเนี้ย มาม่าหมด โอเคได้ไปเดี๋ยวผมเดี๋ยวใช้เจียว 啊，小朋友 โอเคนั่งเลยครับ ระวังด้วยยกรองเท้าขึ้นสูงๆสถานีข้างหน้ายกรองเท้าขึ้นเลย
ช้าไปเลย วันระวัง คิดมากไปหรือเปล่า
โอ้ ใช้ได้ เขาบอกว่าเวลาเดินที่สูงอย่ามองลงไปข้างล่างใช่ไหมครับ แต่มันอดไม่ได้นะ ที่จะมอง <laughs> เด็กๆเนี่ยผมไม่ได้ผจญภัยแบบนี้เลย นะครับก็รู้สึกตื่นเต้น นะพอโตแล้วก็อยากที่จะมา ของเครื่องเล่นก็ค่อนข้างเยอะมากครับ
และในโปรแกรมที่ผมซื้อเข้ามานะครับแล้วก็ราคา 500 บาทนะครับก็เป็น 12 สถานี 12 สถานีในเครื่องเล่นนะครับ
เจอละเจอละ
<laughs>
วันหนึ่งผมไม่ได้ว่า10 กว่ารอบเลยครับ
เห็นละเดี๋ยวลอยไปลอยมาเนี่ยนะ
ได้นี่ เหนื่อยกับเราได้เดินนี่แหละครับ
อืม
บางทีไปแพ็กเกจยาวก็โอ้โหนานมา
ครับ
จับเชือกก็ได้พี่จับสลิงก็ได้
ครับผม มันก็จะดึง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  ดึงดึง ดึงดึง ตอนนี้พ่อเดินนำแม่กับลูกไปแล้ว <laughs> พ่อก็รีบแม่ก็รีบไปแล้ว
นะครับรุ่น
นี่เป็น อีกหนึ่งด่านที่
两个手抓这里，
น่าจะท้าทายที่สุดแล้วครับ
两个手抓这里，
两只手抓那个线。
好，抓下，停下来，停下来，慢慢。
เอาจริงด่านนี้ผมแอบหน้าเหวออยู่เหมือนกันนะครับ
เดี๋ยวเลย อะไรไม่ไปเว้ย
นี่ ยืนก่อน
โอเค
มือไม้อ่อนมือไม้อ่อน โอ้ยมือไม้อ่อน โอ้ยป้าป้านี่จ้วตีตี้นี่จ้วกันท้ายสิ พี่ระวังหัว น้องข้างหลังจะข้างบนจะลงมาแล้ว
อ๋อโอเคครับ
อ๋อมาม่า
Yes，
你给他坐这里，
他坐我腿上啊，
对，
我们一起啊。
一起，弟弟你坐这里，帅哥，帅哥，爸爸，也放在这里，
Fast and the Furious
啊，可以吗？
เดี๋ยว放在里面啊，准备好了吗？准备好了，一、二、三，加油！ทะลุแรงทะลุนรก แค่
เออ
อย่าไปเก่งอย่าไปเก่งอย่าไปเก่งลงก่อนเลยลงก่อนเลย
เฮ้ยเข้าห้องก่อนนี่ชิดก่อนชิดก่อน
มีรถถีบ
และ
เลยนะ
มึงจำอยู่นะ
โปรแกรมปั่นจักรยานต่อจากนี้ไปนะครับนะเป็นโปรแกรมที่น้องเขาแถมให้ผมนะครับนะก็ค่อนข้างใจดีก็ขอบคุณมากๆครับ
อ่า จำอยู่ใจเย็น
อันนี้คือจักรยานสีแดงของพี่เสกโลโซ
ใช่พี่แป๊บนึงโอ้โหใจเย็น เนี่ยสลิงที่พี่จะปั่นอยู่เนี่ย
ครับ
มันจะสูงขึ้นเรื่อยๆถ้าพี่ปั่นช้าจะติดอยู่ตรงกลางนะครับ
อ๋อ
รบกวนพี่ปั่นให้เร็วเลย
ครับผม
พอไปใกล้จะถึงนู่นพี่ก็ปั่นช้าๆเดี๋ยวพี่จะได้กลับรถแล้วปั่นกลับมาพี่ต้องปั่นช้าๆขากลับขาไปปั่นเร็วแล้วก็ขากลับปั่นช้านะพี่นะอย่ายืนปั่นนะพี่นะ
อ๋อ โอเค ครับผม ครับผม
ไปพี่ไป ปั่นเร็วๆหน่อยเลย
วู้ฮู้ เออใครเคยปั่นจักรยานแบบนี้บ้างเนี่ย เออเออดูดิใครเคยปั่นจักรยานแบบนี้บ้างเนี่ยเออ
ยอดสุดยอด ครับ เดี๋ยวลงน้ำข้างกันเลย ไปมาฝั่งนี้เดี๋ยวผมจะไป ข้ามมาเลยครับ ตอนกลับไม่ต้องปั่นเลยพี่ชิวๆนะ
ครับผม
ปล่อยแบบชิวๆเลยปล่อยมือสองข้างถ่ายวิดีโอเลยพี่ ปล่อยแบบชิวๆไม่ต้องปั่นเลยพี่ปล่อยมือสองข้างเลยปล่อยไปเลยพี่
เสียวเสียวเสียว เออมีคนให้กำลังใจเลย มาแล้วจ้า
เฮ้ยพี่สุดหล่อรบกวนผมรอผมตรงนี้นิดนึงพี่โอเคพี่ไม่เป็นไรครับพี่
โทษโทษครับ
แป๊บนึงครับพี่นะ
ครับผม
ขออภัยไว้ด้วยพี่ นี่น้องแถมให้ด้วย
ขอบคุณมากเลย
ใช่ไหมครับ สมองไม่สั่งการไปยงลี่ฉายยงลี่ฉาย
บิวสุดๆ
โอ้ย บิวเหลือเกินเนี่ยงานบิวอินดูเป็นงานของเรา มาม่าป้าป้า ยงลี่ฉายนะพี่ตรงมา快一点刀好了，回来，回去，你不要踩，不要踩快。啊！手放开，比赛。8岁，8岁，8岁，好厉害！姐姐来了，姐姐，姐姐，姐姐，好厉害，姐姐啊！妈妈，妈妈，ต้มยำกุ้ง快一点，用力踩，妈妈加油！ร้อนเหลือเกินอยากกับภาคมวย ป้าป้าอีเตียนอีเตียน โอเค เอานี่ให้โอ้ยป้าป้านี่จะมาค่อยหรอ เอามา
นี่เป็นอีกอันหนึ่งที่น่าเล่นนะครับ คือ
นี่เป็นทางเดิน แต่ว่ามันจะเสียเวลารอหน่อยนะครับเพราะว่า เวลาที่นั่งลงไปแล้วจะต้องใช้คนขนที่นั่งเนี่ยขึ้นมา ซึ่งมันก็จะใช้เวลานานในการเดินขึ้นมานะครับ นี่จะเป็นคิว หลังจากรอมานานนะครับเตรียมตัวที่จะลงแล้วนะครับ
และเครื่องเล่นชิ้นนี้นะครับ 450 บาท ชื่อไฟไลน์นะครับ
สุดยอด
ยกขาแล้วครับผม
ครับผม ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า โอ้ชิวนะ ตีโค้งแล้วโอ้ตีโค้งโอ้ตีโค้ง โอ้ ตีโค้งแล้วตีโค้งเออ โอ้ไกลนะเนี่ย นึกว่าใกล้ๆ เออดูดิ โอ้ มาแล้ว
อุ้ย เกือบชนแล้วพี่
ขอบคุณครับ
จบไวไหม รอเป็นครึ่งชั่วโมงเนาะพี่เนาะ
เสร็จแล้วครับผม รอประมาณ 5-10 นาทีนะครับแต่ว่า ลงประมาณ40 วิ ก็ทำดีนะครับทำดีมาก โอเคครับ หลังจากที่เล่นกันแล้วนะครับแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ดีนะถ้าตอนเด็กๆผมไม่เคยได้เล่นอะไรแบบนี้นะครับ ก็ขอบคุณแฟนที่ รอแล้วก็ให้กำลังใจนะครับ
ไม่
<laughs> ไม่ว่าให้ลงก็ไม่ลงด้วยกัน นั่งอยู่เฉยเหงื่อมือออกเนี่ยโห หนักนะ
ไปไปต่อ
ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Jungle Coaster นะครับที่โป่งแยงจริงๆมีกิจกรรมอีกหลายอย่างอีกมากมายเลยแต่ว่าผมได้เล่นแค่2อันนะครับถามว่าใครที่ชอบกิจกรรม Adventure แบบนี้ก็ผมว่าที่นี่ตอบโจทย์นะครับมีหลายอย่างให้เลือกเล่นขอบคุณครับ